กับผมช่างอิทธิพลการจนวัตถุนะครับผม และตอนนี้เราจะมาจับกิ้งก่านะครับผมขอทำห่วงให้ใหญ่หน่อยนะครับผม แถวๆนี้นะครับ มันต้องอยู่สักที่หนึ่งนะครับผม เราถึงจะจับมันได้ นั่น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  นั่นนะครับผม นั่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะจับให้ดูเลยนะครับผม จับ มันหนีก่อนนะครับ ไม่ต้องสงสัยทำไม มันอยู่หลังบ้านนี่นะครับ มันเป็นกิ้งก่าของผม จับมันมาเลยนะ แล้วผมขอเอาห่วงติดก่อนนะครับผม แล้วก็จะมาจับกิ้งก่า